สวัสดีค่ะวันนี้พี่พีมเองนะคะ ก็มาเจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้จะมาขอเสนอเมนู อาหารตอนเย็นนะคะ ก็จะมี พร่าหมูนะคะ แล้วก็พะแนงหมูค่ะ มหกรรมหมูค่ะวันนี้นะคะทำอะไรแล้วมันจะได้หมูหมูง่ายๆไงคะโอเคนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะก็จะมี เครื่องของพร่าหมูนะคะ มีน้ำตาล น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วนะคะ พริกขี้หนู หอมแดง ต้นหอมผักชี มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็ก้านคะน้านะคะ โอเคนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่พี่พิมพ์ก็ปิ้งหมูทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ 3 ชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ มาดูเตานะคะ เตาพี่พิมพ์นะคะ ด้านขวามือสุดตรงนี้ ก็คือที่เอาไว้อบไก่ อบอะไรเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเตาถ่านนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเตาแบบแก๊ส แล้วนี่ก็เป็นหัวแก๊ส ที่เราเอาไว้เป็น stove ไว้ cooking อะไรอย่างเงี้ยเป็น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้อบ เอาไว้อบไก่งวงเป็นตัวอบ ขาหมูอบนั่นอบนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ ทำอาหารเราต้องมี feel ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะมาทำแล้วก็ยืนทำคุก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 สับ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 เราต้องมีการโพสต์ เราต้องมีการพูดนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครัวค่ะ ค่ะ เราก็มาพล่าหมูกันเลยนะคะ นี่ค่ะหมูก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในถ้วยนะคะ พี่พิมพ์ก็จะใส่ ไม่เห็นหน้านะคะ เพราะว่ากล้องมันอยู่ต่ำน้ำปลาค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ผักต่างๆ ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ รวม โอเคนะคะ ล้างมือด้วยนะคะ เพราะพริกอาจจะแสบตาได้นะคะ นี้เราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ พริกก็อาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ มันก็คนค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ลืมมะนาวค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่หมูไปปิ้ง แต่พี่พิมไม่ได้ใส่แตงนะคะ พี่พิมใส่ก้านคะน้าแทนวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ คนมันไป เห็นไหมคะเนี่ย ไม่เห็นหน้าพี่พีมนะคะ คิดถึงหน้าพี่พีมไหมโอเคให้เห็นหน้าแล้วกันเนาะมันดูยังไงมันดูหัวหายไม่ค่อยชอบ ค่ะนี่ค่ะเราก็ยำมันไปนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาชิมนะคะ โอเคค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาพร่าหมูนะคะหลังจากเรายำนะคะเห็นไหมคะ เป็น healthy food นิดนึงค่ะก็มีผงมีผักแล้วก็เลือกหมูที่มันลีนๆนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอไปทำพะแนงก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้พี่พิมพ์ก็ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เคี่ยวกะทิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะกะทิที่เคี่ยวเดี๋ยวเราจะต้องเปิดไฟอีกครั้งนึงนะคะโอเคค่ะ ค่ะเราก็เอาพริกแกงค่ะลงไปผัดเลยนะคะ เอาไปคนนะคะนี่ค่ะคนกับน้ำให้มัน พะแนงก็ทำไม่ยากนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมา ค่ะพอ มันแตกฟองอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ แตกฟองเข้าทรงเข้าที่นี่ค่ะง่ายๆเราก็เอาเนื้อหมูค่ะลงเลยค่ะ หมูอาจจะดูเยอะนิดหนึ่งพี่พิมทำไว้ทานพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พี่พิมต้องทำงานทั้งวัน ก็ แป๊บนึงนะคะมัน บางทีทำกับข้าวมันไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่ค่ะ รสชาตินู้นตอนนี้หอมพะแนงมากเลยค่ะ โอเคค่ะเราก็คนมันไป ทำให้มันสุกนะคะเบาไฟลงมานิดนึงนะคะ ค่ะต่อไปเราก็ ใส่ใบมะกรูดนะคะอันใบใหญ่ๆที่พี่ตัดไว้ แล้วใส่พริกเป็นบางส่วนนะคะ แล้วคนค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเทใส่จานค่ะ น้ำก็จะคลุกคลิกนะคะพะแนงจะไม่เยอะนะคะ หั่นหมูชิ้นใหญ่นิดนึง คงติดนิสัยการอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่ทุกอย่างก็จะหั่นใหญ่หั่นอ้วนกัน โอเคค่ะ แล้วเราก็เอา นี่ค่ะ กะทินะคะที่ข้นๆค่ะราดไปเลยค่ะ นี่ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พิมจะมาให้ดูค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของพะแนงนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ก็เห็นครีมราดครีม ราดอะไรนะ coconut milk หนาๆลงไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ